สวัสดีครับ ผมนาย VEERANUT SILAKAO ครับ รหัสประจำตัวนักศึกษา 1660903251 ครับ วันนี้ผมจะมาออกแบบวงจร MOS 7 เพื่อทำการนับเชิงโคนัสนะครับ โดยใช้ JK Flip-Flop ในการออกแบบ และการจำลองในการทำงาน ผมจะใช้ IC 732 ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น IC ของ 08 1 ตัว แล้วก็ CD 4511 ที่เราจะทำการเชื่อมกับตัวเลขนะครับ ที่เราจะทำให้มันขึ้นโชว์ ฝั่งซ้ายก็จะเห็นได้ว่าจะมีเม็ด LED นะครับ ที่จะบ่งบอกถึงสถานะของตัวเลข ในเมื่อเราทำงานนะครับ ตัวเลขก็จะเป็นการรันขึ้นมาครับ 0 1 2 3 4 5 ฝั่งซ้ายเราก็จะเห็นนะครับว่าจะทำงานพร้อมกับตัวเลข ในการโชว์สถานะของตัวเลขแล้ว LED นะครับ จะเป็นการแสดงที่ตรง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ